ร้านวีแกนที่ใหม่ล่าสุดเลยทีเดียว นี่มีไข่หวานด้วย นี่ไข่หวานปลอม
ไข่หวานจริงไข่หวานจริง
ไข่หวานจริง เป็นโรแบบฟิวชั่น Fatty Lilly พามากินซูชิเจค่ะ นี่มันเจจริงๆหรอ Fatty Lilly วันนี้เรามากินซูชิเจค่ะ เราอยู่กันที่วากิวากินะคะ เขาบอกว่าเป็นวีแกนซูชิก็คือมีหลายเลเวลนะคะ ตั้งแต่วีแกน vegetarian แล้วก็เจเลย กินไข่ไม่ได้นะคะ แล้วก็กินพวกหอมกระเทียมอะไรพวกนี้ไม่ได้ แล้วก็มันน่ากินมาก ดูเมนูสิ ถ้าไม่บอกว่ามันคือเจ เราก็จะแทบไม่รู้เลยนะคะว่านี่คือเมนูอาหารเจจริงๆหรือ มันน่ากินมากเลยค่ะ มีเมนูไหนแนะนำบ้างคะ
หน้านี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นของชื่อร้านเลยค่ะ WAKI WAKI มีแจ็คฟรุตนะคะ ที่เป็นเนื้อขนุนใช่
ขนุนเหรอ อ๋อมัน
texture จะคล้ายๆทูน่า
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
คือทูน่าเขาทำมาจากขนุนนะคะ มันก็จะหวานๆนะเจ
ใช่ค่ะ
<laughs> เฮ้ยตะกี้ลี่แอบเห็น นี่มีไข่หวานด้วย นี่ไข่หวานปลอม
ไข่หวานจริงไข่หวานจริง
ไข่หวานจริง โอเค อันนี้คือไข่หวานจริง คือว่ามันก็จะมีหลายเลเวลเนาะสำหรับคนที่เป็น
ใช่
vegetarian ที่ทานไข่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แต่ในส่วนของวีแกนที่ทาน ไม่ทานไข่ไม่ทานนมแต่เรามีครีมชีสที่เป็นวีแกนที่
ซึ่งวันนี้ลี่กินได้
ทานได้ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ลี่กินเจ
แต่ส่วนผสมของครีมชีสจะมีกระเทียมมีกระเทียมกระเทียม
เนี่ย หลอกให้รักแล้วจากไป <laughs> วันนี้ลี่มีเพื่อนมานะคะลี่ก็เลยสั่งเต็มที่มากเลยค่ะ ลุงลัง
สายกินอีกแล้ว
ใดๆก็คือ Fatty Lilly ก็ควรลดความอ้วนเนาะ แต่ว่าคนเรามันก็ต้องกินนะคะ ก็เลยชวนลุงลังมานะคะ ผู้ที่สามารถที่จะกินได้เยอะแต่จริงๆแล้วนางก็ลดความอ้วนเหมือนกันทำ IF ลดมา 12 กิโล ก็ทำ IF ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็กินไปด้วยกัน เย้วันนี้สั่งเยอะได้ พาทัวร์ร้านนิดนึงนะคะ ร้านเป็นร้านเล็กๆที่มันน่ารักมาก แล้วบรรยากาศดูอบอุ่นมากเลยค่ะ และนี่คือตู้ปลาซาชิมิ มีแต่ผักล้วนเลยค่ะ ก็เปลี่ยนตู้ปลาเป็นตู้ผักนะคะ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวแอบขอคุยกับเชฟนิดนึง ตรงนี้ค่ะ เชฟก็ทำสดๆเลยค่ะ ครัวก็เป็นครัวแบบเปิดนะคะ ดูพิถีพิถันมากๆในการทำนะครีมชีสนี้ทำมาจากอะไรนะคะเชฟ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับเทคนิคที่จะทำให้เม็ดมะม่วงหิมพานต์เขา นิ่มหรืออ่อนตัวลงก็อาจจะไปแช่น้ำร้อน1 ชั่วโมงครับ แล้วก็เอามาปั่นกับส่วนผสมอื่นหลังก็จะมีเป็น apple cider ที่จะเข้ามาช่วยให้มันมีความเปรี้ยวขึ้นมา
วัตถุดิบเนี่ยคือที่ร้านทำเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โห หน้าตาแทบจะไม่ต่างจากอาหารปกติ ดูน่ากินมากเลยค่ะ ทุกคน
เป็นวากิวากินะคะ
ค่ะโอ้โห โอ้โห มันยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะ อันเนี้ยคือไม่เหมือนหมูตรงไหน เอาปากกามาวง แล้วนี่คือทูน่าแน่นอน เธออย่ามาโกหกฉัน นิกิริเซตค่ะ เขาเปลี่ยนจากปลามาเป็นผักต่างๆนะคะ อันนี้เป็น plant-based meat อันนี้เป็นอะโวคาโด อันนี้เป็นเห็ดย่าง หัวไชเท้าดอง แล้วก็บีทรูท นี่ค่ะ เต็มโต๊ะเลยนะคะตอนนี้เจจริงๆ แต่ว่าเป็นซูชิอ่ะ เฮ้ย ได้หรอ ได้สิ และเมนูต่างๆ ก็พร้อมอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ นี่เป็นทงคัตสึแกงกะหรี่เจ็ดดากอน วากิวากิ อันนี้คือนิกิริข้าวปั้นหน้าต่างๆ แล้วก็อันนี้นะคะอะโวคาโดเทมปุระค่ะ คนอ้วนๆอย่างเราก็ต้องขอให้มีของทอดนิดนึงในชีวิตนะคะ มันละลานตามากเลยค่ะ ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี เริ่มตรงไหนดี เริ่มที่ signature ของเขาก่อนเลยดีกว่านะคะ เท่าที่ตาเห็นนะคะ ก็จะมีอะโวคาโด บีทรูท แครอท แล้วก็เนี่ยมีคล้ายๆทูน่าเลยอะค่ะ มันคือขนุน แล้วก็อันนี้อะไรก็ไม่รู้อะอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ต้องชิม อร่อยมาก เหมือนเป็นมันอันนี้คือมายองเนสซอสพริก ชิมเยอะก็เผ็ดเนาะ อร่อยอ่ะ อร่อยเลย ชิมต่อ อยากชิมนี้มากที่สุด <laughs> ได้ อยากชิมอันนี้มากที่สุดที่ชอบกินมาก แล้วหน้าตาคือมันเหมือนหมูมากเลยอ่ะ นี่มันเนื้อหมูชัดๆเลยค่ะทุกคน เหมือนเลยรสชาติคือเหมือนเลยอะค่ะ โอ้ยอร่อยมาก ขออีกคำนึง หมูชัดๆ แกงกะหรี่ของที่นี่นะคะ ไม่มีความเผ็ดร้อน แต่เลือกระดับได้ ว่าจะเผ็ดมากเผ็ดน้อยขนาดไหนนะคะ ชิง <laughs> เทมปุระนะคะอะโวคาโดเทมปุระ
อืม
อร่อยมากเนี่ย มันนุ่ม มันละมุนลิ้น ปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบกินอะโวคาโดนะคะ เพราะว่ามันจืด แต่พอมันมารวมกับอย่างอื่นอ่ะ มัน work มาก มัน work มาก มาถึงเมนูแนะนำนะคะที่เขาโปรโมทในช่วงเทศกาลกินเจก็คือ Jade Dragon ข้างบนเนี้ยเป็นมะเขือม่วงเอาไปย่าง แล้วก็มีอะโวคาโดนะคะ แล้วก็ใส่ไส้เป็นขนุนอีกแล้ว แตงกวา แล้วก็หัวไชเท้าดองนะคะ มันมีอะไรหอมๆอ่ะ
อืมอันนี้เป็นเห็ดเข็มทองทอด
มีอะไร นี่ก็อร่อยอีกแล้ว แล้วก็อันเนี้ยเชฟใจดีมากเลยนะคะ แถมมาให้ค่ะ เมนูนี้คือจุลสิกมากิค่ะ เซอร์ไพรส์จากเชฟนะคะ ดูดี น่ากินเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เต็มปากเต็มคำข้าวพองอร่อยมากเลยอ่ะข้างบนมันคือหัวไชเท้าดองอ่ะ ที่อยู่ข้างในตรงเนี้ย อร่อยมากมั้งแบบเนี่ยสีเหลืองๆ อันนี้แหละค่ะ ลองตัว plant-based ก่อนเลยนะคะ <laughs> ซูชิเขากินด้วยมือกันอยู่แล้ว <laughs> เป็นครั้งแรกของลี่เลยนะคะ ที่จะได้ลองชิมเนื้อแบบ plant-based อ่ะ ก็คือ มันก็จะรสชาติ อ๋อ มันคล้ายๆกันกับอันตะกี้ไง อ๋อ มันคล้ายๆกันกับอันตะกี้ไง อร่อย มันเหมือนกินไส้กรอกอะเหมือนกินไส้กรอกเลยอะแต่แค่มันเหมือนแบบมันมีกลิ่นแบบ มีกลิ่นอะไรบางอย่าง เหมือนถั่วเวอร์ไหม อร่อย อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ อร่อยแบบที่ enjoy เจ แล้วก็กินเจแบบไม่จำเจอะค่ะ challenge ตัวเองค่ะ กินซูชิบีทรูทมันได้หรอ มันไม่น่าจะได้นะ มันเหมือนทูน่าปลาโออะค่ะ แต่รสชาติอะ มันไม่น่าจะได้นะ ถ้าใจเราทูน่า บีทรูทก็คือทูน่าค่ะ มันนุ่ม นึกว่าเขาเอาบีทรูทแข็งๆมาให้เรากินน่ะ เพิ่งรู้ว่าบีทรูทมันมีความหอมๆอ่ะ แล้วมันก็ นุ่มๆ กินง่ายมากอะค่ะ Amazing มากเลยค่ะ คือมันเปิดโลกมากเลยค่ะ ว่ากินเจอ่ะ มันสามารถกินซูชิหรือกินอาหารญี่ปุ่นได้ด้วยหรอ นี่กินเจตลอดทุกเทศกาลมา 15 ปีติดต่อกันนะคะ ไม่เคยมี list ของอาหารญี่ปุ่นอยู่ในใจเลย เราก็จะกินผักต้มผักต้มผักดองผักอะไรของเราไปใช่ไหม นี่คือเปิดโลกมาก ซูชิเจ กินได้ วีแกนกินได้ ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็มากันได้ค่ะ อยู่ที่สุขุมวิท 24 นะคะ ร้านชื่อว่า WAKI WAKI นะคะ ก็เป็นวีแกนซูชิ อร่อยทุกเมนูเลย
Fatty Lilly.